สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Starfish Talk ตอนที่ 8 ในรายการตอนนี้ผมก็จะมาพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจประจำเดือนพฤษภาคมปี 2021 ในเดือนนี้ก็เต็มไปด้วยเกมออกใหม่เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่เกมอย่างเดียวเลย มีซีรีส์เข้ามานิดหน่อยบน Netflix อ๋อจะว่าไปสำหรับคนที่เพิ่งเคยเข้ามาดูรายการนี้ รายการนี้จะไม่มีสคริปต์ที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมพูด detail อะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลย เอาละครับมาพูดถึงเกมแรกกันดีกว่า ในเดือนนี้ก็มีเกมฟอร์มยักษ์ที่หลายๆคนน่าจะรอคอยอย่าง Resident Evil Village ด้วยนะครับ เกมนี้คงไม่ต้องอธิบายกันมากแล้วเนาะ เพราะหลายๆคนนี่น่าจะรอกันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากเกมภาค 7 เลยนะครับ ที่อยู่ๆลูกของอีธานเนี่ยก็โดนคริสลักพาตัวไปที่หมู่บ้านในยุโรป คือถ้าใครสนใจเนี่ยผมทำวิดีโอวิเคราะห์เนื้อหาและข้อมูลทั้งหมดที่ผมรู้ไว้ ใครที่เตรียมตัวจะเล่นภาคนี้ ถ้าสนใจก็แวะไปดูได้นะครับ โดยเกม Resident Evil Village จะวางจำหน่ายวันที่ 7 พฤษภาคมสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S และ PC บน Steam ครับ รู้สึกจะลง Google Stadia ด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เกมที่ 2 คือ Hood Outlaws and Legends อันนี้ก็จะเป็นเกมแนว PVP VE นะครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น 2 ฝ่าย ฝ่ายละ 4 คน ต้องแย่งชิงสมบัติกันในแผนที่ โดยผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะสามารถเลือกเป็นคลาสต่างๆ ได้ อย่างเช่น Ranger Hunter Brawler และ Mystic แต่ละคลาสก็จะมีความสามารถพิเศษและ ultimate ที่ต่างกันด้วย คือผู้เล่นแต่ละฝ่ายเนี่ยต้องพยายามแย่งกุญแจกัน ซึ่งก็จะอยู่กับ NPC ที่เป็นบอสเดินไปเดินมาตามฉาก ถ้าเกิดโดนบอสจับได้เนี่ยจะโดน one hit kill gameplay ส่วนใหญ่ก็เลยจะเน้น stealth เป็นหลักนะครับ เพราะถ้าหากถูก NPC เห็นเนี่ยจะถูกอีกทีมหนึ่งเห็นด้วย ก็ถ้ามีเพื่อนสัก 4-5 คนชอบเล่นเกมแนวนี้ก็ไม่ควรพลาดครับ โดยเกม Hood Outlaws and Legends จะวางจำหน่ายวันที่ 10 พฤษภาคมสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S และ PC ครับ เกมต่อไปก็เป็นการกลับมาของเกม RPG ระดับตำนานเลยนะครับ กับ Mass Effect Legendary Edition อันนี้ก็จะเป็นการรวมเอา 3 ภาคแรกไว้ในกล่องเดียว พร้อมกับ DLC มากกว่า 40 ตัว ในแพ็กเกจนี้ก็จะได้รับการปรับปรุงกราฟิก ให้สามารถแสดงผลระดับ 4K แก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ต้นฉบับมี อย่างเช่นการควบคุมหรือว่า UI และปรับเวลาโหลดเกมให้เร็วขึ้น โดย Mass Effect Legendary Edition จะวางจำหน่ายวันที่ 14 พฤษภาคมสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S และ PC ครับ เกมต่อไปก็น่าจะเป็นภาคต่อของเกมหลักนะครับ เป็นเกม Subnautica Below Zero อ่านชื่อถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมแนวเอาตัวรอดในทะเลต่างดาวนะครับ เนื้อหาของ Below Zero นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจาก Subnautica เกมหลัก ที่มีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้าไปมากมาย อย่างเช่นผู้เล่นเนี่ยต้องรักษาอุณหภูมิร่างกายด้วยเพื่อเอาตัวรอด และมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้น คือถ้าใครชอบเกมหลักเนี่ยก็ไม่น่าพลาดเกมนี้เด็ดขาดครับ โดย Subnautica Below Zero จะวางจำหน่ายวันที่ 14 พฤษภาคมสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S PC และ Nintendo Switch ครับ และเกม Subnautica ภาคหลักจะลงเครื่อง Switch ในวันเดียวกันครับ เกมต่อไปก็น่าจะมีหลายๆคนรอคอยอยู่เช่นกันนะครับ เป็นเกม Days Gone เวอร์ชัน PC อันนี้ก็เป็นอีกอดีต PS4 Exclusive เกมจะมาในแนว Open World Action Adventure เอาตัวรอดในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ ซึ่งหนึ่งในจุดเด่นของเกมนี้คือจำนวนซอมบี้ที่สามารถแสดงบนหน้าจอ สำหรับใครที่รอเล่นเวอร์ชัน PC อยู่เนี่ย เกมจะลง Steam วันที่ 18 พฤษภาคมนี้ครับ ไปต่อกันกับเกมถัดไปอย่าง Biomutant เกมแนว Open World Post Apocalyptic Kung Fu Fable RPG คือเขาเขียนอธิบายไว้แบบนั้นนะครับ ผมไม่ได้อ้างขึ้นมาเอง บอกตามตรงนะครับ ตอนแรกผมก็สนใจเกมนี้อยู่เหมือนกัน แต่รู้สึกเหมือนมันโดนเลื่อนหลายครั้งจนผมหมดความสนใจไปละ แต่ก็คิดว่าน่าจะมีหลายๆคนเนี่ยยังรอคอยอยู่ โดยเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 25 พฤษภาคมสำหรับเครื่อง PS4 Xbox One และ PC ครับ เอาละครับก็จบกันกับเกมไปแล้วนะครับ เรื่องต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็จะเป็นซีรีส์และหนังที่สามารถดูได้บน Netflix ในเดือนนี้ หนึ่งในซีรีส์ใหญ่ที่จะมาในเดือนนี้คือ Castlevania Season 4 ตัวนี้ก็จะเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วนะครับ ของซีรีส์ที่เริ่มฉายในปี 2017 โดยดัดแปลงจากเกมดังของค่ายโคนามิ คือถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ย ผมโคตรแนะนำให้นั่งดูซีซั่น1เลยครับ คือไม่ว่าคุณจะรู้จักซีรีส์ Castlevania มาก่อนไหม คือไม่สำคัญครับ เนื้อเรื่องสามารถเข้าใจได้ แต่ถ้าใครเคยเล่นมาก่อนเนี่ย จะรู้สึกว่ามันคุ้นๆมากๆเลยหลายๆอย่าง สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับซีรีส์นี้ก็คือตัวละครเนี่ยมันมีพัฒนาการนะครับ ระหว่างดำเนินซีรีส์ฉากแอคชั่นนี่แม่งก็โคตรลื่นไหล แล้วก็มี Easter egg กับ reference เยอะเลย แต่ที่ต้องระวังเรื่องหนึ่งก็คือซีรีส์เนี้ยค่อนข้างรุนแรงนะครับ ถ้าใครจะดูกับน้องหรือลูก อะไรอย่างนี้ก็ระวังด้วยแล้วกัน เพราะว่าเนื้อหามันจะค่อนข้าง 18 บวก คือผมโคตรอยากให้เกมเนี่ยได้รับการดัดแปลงเป็นซีรีส์ที่ดีระดับนี้เยอะๆเลยโดย Castlevania Season 4 จะฉายบน Netflix วันที่ 13 พฤษภาคมครับ ถ้าใครสนใจก็กดแจ้งเตือนไว้ก่อนได้เลย และเรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือ Army of the Dead อันนี้ก็จะเป็นหนังซอมบี้จากผู้กำกับอย่าง Zack Snyder นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยจากผลงานอย่าง Man of Steel 300 แล้วก็ Justice League Snyder Cut Army of the Dead ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ Scott Ward ที่แสดงโดยเดฟ บาติสตาพยายามรวมทีมเพื่อบุกเข้าไปในตู้เซฟใจกลางลาสเวกัส โดยจุดประสงค์เนี่ยก็เพื่อเอาเงิน 200 ล้านดอลลาร์ แต่ประเด็นคือไอ้ตรงตู้เซฟเนี่ยมันเป็นเขตที่ซอมบี้ระบาดหนักมาก ซึ่งเขาและทีมเนี่ยก็มีเวลาแค่ 32 ชั่วโมงเท่านั้น ก่อนที่รัฐบาลจะลงนิวเคลียร์เมืองนี้ แล้วถ้าเป็นหนังซอมบี้ธรรมดาก็คงจะน่าเบื่อนะครับ ซึ่งก็ตามสไตล์ของแซ็ก สไนเดอร์ครับก็คือมีซอมบี้ฉลาดด้วย ใครที่ชอบหนังแอคชั่นสไตล์ผู้กำกับคนนี้ก็ไม่ควรพลาดครับ โดย Army of the Dead จะฉายบน Netflix วันที่ 21 พฤษภาคมครับ และนั่นก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจประจำเดือนนี้นะครับ ก็เข้าสู่เดือนที่ 5 แล้วนะครับของปีนี้ท่านผู้ชมเป็นไงกันบ้างครับ ผมก็คิดว่าเดือนนี้แม่งก็เจออะไรแย่ๆมาเยอะเนาะหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจแล้ว ทั้งประเทศเรามันก็เริ่มเข้าสู่สถานการณ์ที่ไม่ต่างจากปีที่แล้วเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าผมหายไปนานผิดปกติเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะว่ามีธุระส่วนตัวนิดหน่อย คือถ้าใครอยากติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเนี่ย ผมคิดว่าติดตามบน Twitter เนี่ยเป็นช่องทางที่ดีมาก คือผมคิดว่าทำรายการนี้ก็สนุกดีเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ค่อยซีเรียสเรื่องสคริปต์นะครับ แล้วผมอยากพูดอะไรก็พูดไป จะมีปัญหานิดหน่อยตรงที่ว่าเนื้อหาบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมด เพราะมันไม่มีสคริปต์ที่ชัดเจนไง ก็ถ้าชอบรายการแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เช่นเคยครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเหล่าสมาชิกช่องทุกท่านที่ช่วยทำให้วิดีโอแบบนี้เกิดขึ้นได้ ผม Lockon Starfish พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
私だったかすら忘れてしまいそうなの。暦逆算しては過ぎる空虚ばかりの日々、扉叩いた音にも気づかないくらい会いたい会えない。